ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพคะ รายงานของผู้สอบบัญชีและงบการเงิน กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน อุบัติเหตุบนท้องถนน สถิติอันดับ 9 ของโลกค่ะ เจ็บตายสูญเสียปีละกว่า 500,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ข้อมูล TDRI สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย และองค์การอนามัยโลก ได้จัดให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุสูงสุด อันดับ 9 ของโลก มีคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนปีละประมาณ 22,491 ราย คิดเป็นร้อยละ 32.7 คน ต่อประชากร 100,000 คน เฉลี่ยแล้วมีคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุชั่วโมงละ 3 คน อุบัติเหตุทางถนนไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้ประสบภัยเท่านั้น แต่ยังก่อให้เกิดความสูญเสียต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมอย่างมหาศาล อุบัติเหตุเจ็บตายสูญเสียกว่า 500,000 ล้านบาทต่อปี กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กปท.ดิฉันถามว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ท่านตรวจหน้า 20 ลำดับที่ 3 ค่ะท่านประธานคะ รหัสโครงการ 601063 ชื่อโครงการศึกษาดูงานด้านความปลอดภัยที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาการเกิดอุบัติเหตุของไทย โดยความร่วมมือของกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐาน การขนส่งและการท่องเที่ยวญี่ปุ่น MLIT หน้าที่ 20 ค่ะท่านประธานคะ หน้านี้นะคะ ที่ใช้เงินไป 2,259,300 บาท แล้วก็ใช้ไม่หมดอยู่เหลือแสนกว่าบาทเนี่ยค่ะ คิดเป็นเงินคงเหลือ 6.47% แล้วทางสำนักงานสตง.เนี่ยค่ะ ในข้อสังเกตและผลการตรวจสอบบอกว่า หลักฐานการจ่ายเงินไม่ประทับคำว่าจ่ายเงินแล้ว ไม่ลงลายมือชื่อรับรองการจ่ายเงิน และวันเดือนปีที่จ่ายเงินหลายฉบับ จึงเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงินและการนำส่งคลัง พุทธศักราช 2551 ข้อ 37 ทำให้เกิดการควบคุมเอกสารหลักฐานการจ่ายเงินมีข้อบกพร่อง อาจนำไปสู่การทุจริตหมุนเวียนเอกสารเพื่อทำการรายการตั้งเบิกซ้ำ ท่านประธานคะ ดิฉันถามว่า โครงการนี้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะกองทุนเท่านั้นที่ไปดูงาน หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ กรมการขนส่งทางบกก็ไปหลายครั้ง แล้วดิฉันถามว่าทำไมอุบัติเหตุยังไม่ลดลง 500,000 กว่าล้านและดิฉันถามในข้อคำถามลำดับที่3โครงการที่ 601063 นี้ว่า ถึงวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ผลการตรวจสอบเป็นอย่างไรเพราะนี่คือภาษีของราษฎรด้วย เนี่ยค่ะดิฉันถามว่าเพราะอะไร ในหน้านี้นะคะนี่คือ คำถามข้อแรกค่ะหรือว่าการตรวจซ้ำส่งเอกสารซ้อนหรือป้อนข้อมูลกันอย่างไร ลำดับที่ 6 ค่ะหน้า 20 ผู้ป่วยติดเตียงจากอุบัติเหตุบนท้องถนนมีจำนวนมากควร ให้โครงการนี้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนท้องถนนอย่างจริงจังทั่วถึงและเป็นธรรมค่ะ ใน หน้าที่ 20 นี้ ลำดับที่ 6 จัดสรรเงินค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนท่านประธานที่เคารพคะ ที่ฉันถามว่าโครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องหรือไม่และในปัจจุบันดำเนินการตรวจสอบไปถึงไหนแล้วและมีการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่อย่างไรเพราะว่าท่านไม่จัดซื้อจัดจ้างในปี 60 เลยเงินคงเหลือ 100% แล้วทำไมไม่ทำคะโครงการอย่างนี้เพราะว่าเกิดขึ้นจำนวนมากเลยทีเดียวแล้วคิดดูว่าคนที่ติดเตียงนี่หรือว่าคนที่เกิดอุบัติเหตุถูกตัดแขนตัดขาแล้วเดินไม่ได้จากอุบัติเหตุแทบจะมีในทุก หมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านในประเทศไทยค่ะ แล้วก็เรื่องต่อไปค่ะท่านประธานคะเรื่องรายได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถ ไม่สอดคล้องกันกับการชำระหนี้จากลูกหนี้ จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถหน้า 7 ค่ะเล่มเดิมนะคะ 7.1.2 กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตใช้ถนนหน้า 7 เนี่ยค่ะสตง.บอกกล่าวว่าการตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญไม่เพียงพอและเหมาะสมทางกองทุนแก้ปัญหาในเรื่องนี้อย่างไร ประมูลไปแล้วเนี่ยค่ะ คนประมูลไปแล้วไม่จ่ายเงินจำนวนมากเลยนะคะเหลือหลายพันล้าน ทราบว่าอย่างนั้นเหลือหลายพันล้านดิฉันก็เลยว่า ท่านติดตามเรื่องนี้อย่างไรในกระบวนการตรวจสอบของสตง.เราเชื่อมั่นในกระบวนการตรวจสอบของสตง.ในทุกๆเรื่องนะคะเพราะว่าท่านคือเปาบุญจิ้นแห่ง ศาสตร์ การเงินและการตรวจสอบของประเทศไทยมีความพึ่งหวังว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ